สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเลยค่ะ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายเดือนมาก ไม่ไม่รู้เป็นไง <laughs> ไม่ได้มีเวลาทำสักทีอะค่ะ แต่ว่าเดินทางในระหว่างที่ไม่ได้ลงคลิปเลยเนี่ย ก็เดินทางไปท่องเที่ยวทั้งแทสมาเนียทั้งทั้งเอ่อนิวซีแลนด์ค่ะ เสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้ถ่ายภาพเพื่อลงคลิปวิดีโออะค่ะ แต่ก็ถ่ายภาพเป็นคลิปธรรมดา ตอนนี้สามีเติมน้ำมันอยู่นะคะ เราจะเดินทางไปท่องเที่ยวอยู่ที่ Mount Buller ค่ะ Mount Buller มันจะอยู่เป็นของรัฐวิกตอเรีย จะเป็นภูเขาที่มีหิมะค่ะ ไม่ได้ไปเล่นสกีนะคะ <laughs> คงไปแค่ถ่ายรูปอะค่ะ แล้วก็จะพักที่นั่นที่เมืองใกล้ๆค่ะ เราก็จะมีรถพาขึ้นไปบนยอดเขาค่ะ จะอยู่ไปพักอยู่ที่นั่นสามคืนสี่วันค่ะ แล้วก็ ก็จะไปอีกสองเมือง ทริปนี้เก้าวันค่ะแล้วจะทยอยเอาภาพสวยๆมาให้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ